สวัสดีแม่เอาบองปะโอนกรุบกรุบคเดียนะคะ วันนี้นะคะฝนเองก็อยู่ที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะนี่สำเนียงชัดเจนเป๊ะมากนะคะ สวัสดีพี่เด่นด้วยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรียกได้ว่าวันนี้นะคะโอ้ยขนลุกนั่งนั่งคุยกับคุณตำรวจ <laughs> นะคะ วันนี้ฝนก็มีโอกาสมาคุยกับพี่เด่นนะคะ
ครับ
ซึ่งพี่เด่นเดิมอ่าพี่เด่นประกอบอาชีพอะไรนะคะ
อาชีพรับราชการตำรวจครับ
อืมรับราชการตำรวจอยู่ที่
สภ.ประโคนชัย
สภ.ประโคนชัยบ้านเรานี่เองนะคะ
ครับ ครับ
แล้วทำไมถึงได้ติดต่อซื้อแฟรนไชส์มาล่ะคะ
ก็เปิดช่องยูทูบแล้วก็เห็นแฟรนไชส์ Wat Caf'e ก็น่าสนใจครับ
อืม
ก็
ค่ะ
มีทีมงานดูแลอย่างดี แล้วก็พูดคุยคอยให้ความช่วยเหลือมาตลอด แล้วก็
อืม
คล้าย ๆ ว่ามีสาขาเยอะด้วย
ค่ะ
แล้วก็เวลาประสานงานโทรติดต่อ ก็ทีมงานคอยให้คำแนะนำอะไรด้วยครับ
อืมค่ะ แล้วก็ฝนถามนิดนึง ตอนที่พี่เด่นเข้าไปดูข้อมูลเราครั้งแรกคือจาก YouTube
ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วมีจุดไหนที่คิดว่าเอ้ยฉันต้องสนใจเป็น Wat Caf'e อะไรเงี้ย
ที่สนใจก็ หนึ่ง เรื่องกาแฟ ชาไทย
ค่ะ
ชาเขียว
อื
ที่เอ่อ
ม
คนกินเขาว่าอร่อยครับ
คนกินเขาว่าอร่อย
ครับ แล้วก็ เอ่อ ป้ายหน้าร้านก็คือว่าดูโดดเด่นน่าสนใจ แล้วก็ความสะอาด
อืม ค่ะ
การบริการเนี่ย ผม ผมว่า
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าได้เข้าไปชมอ่าการบริการแล้วก็รีวิวแหละนะคะ
ครับ ครับ
ตัวพี่เด่นเองก่อนซื้อแฟรนไชส์เนี่ยได้ชิมรสชาติ Wat Caf'e ไหม
ยังไม่เคยได้ชิมครับ
ยังไม่เคยได้ชิมเลย
ครับ เพียงแต่อาจจะแบบ อ่า เห็นเขา
<laughs> อืม
พูดมาครับ บอกว่า Wat Caf'e เนี่ย กาฟงกาแฟชาเขียวอร่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นอีกท่านหนึ่งนะคะที่ได้ชมรีวิวต่างๆแหละ แล้วก็ติดตามนะคะ
ครับ ครับ
Wat Caf'e แล้วก็เลยตัดสินใจมาลงนะคะ
ครับแล้วก็ในเขตประโคนชัยยังยัง
ค่ะ
ยังไม่มีลงเลย ก็อยากแบบ อยากเอาแฟรนไชส์ที่คนไม่รู้จัก
อื
ก็คนที่แบบสาขาเยอะ
ม
อย่างเงี้ย อยากมาลงดู
ค่ะ
อะไรเงี้ยครับ อยาก เพราะ
ก็เรียกได้ว่าอยากเอ่อเป็นเจ้าแรกในอำเภอประโคนชัยเลยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วทีเนี้ยถามว่าเอ่อด้วยความที่เรามีงานประจำหลักๆอยู่แล้วเป็นเอ่อคุณตำรวจอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วทำไมถึงคิดว่าอยากจะเปิดร้านอันนี้คือแบบมีแนวคิดยังไงอะคะ
ครับ ก็ หนึ่ง เป็นคนชอบกินกาแฟ กินชาเขียวอะไรอยู่แล้วครับแล้วก็
ค่ะ อืม
อยากหาอาชีพเสริม
ค่ะ
เพิ่มรายได้ อย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
ก็ตัดสินใจสนใจ Wat Caf'e เลยก็อยาก อ่า ลงทุนซื้อแฟรนไชส์ดูครับ
ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องไปคิดสูตรเองไปอะไรเองอะ
อืม
ก็ทีมงานหาแฟรนไชส์ปุ๊บ ทีมงานก็พร้อม
ก็มาดูแลเลยพร้อมเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่ต้องการอยากจะหารายได้เพิ่มเนาะมีรายได้เสริมนอกจากอ่าอาชีพหลักอยู่แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะที่เราได้มาร่วมทำธุรกิจร่วมกันนะคะ
ครับมาดูแลเลยครับ ครับ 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 ครับ
แล้ววันนี้พี่เด่นชิมแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็รสชาติอร่อยครับ
รส
อร่อย คือว่าชาเขียวอร่อยครับ แล้วก็กาแฟก็เข้มข้นดีครับ
อืม เข้มข้นดีนะคะ
ครับ
แล้วก็เพราะอะไรถึงเลือกทำเล อันนี้ถือว่าเป็นทำเลในปั๊ม เราไม่ค่อยมีนะคะ เราจะไม่ค่อยเห็นภาพบรรยากาศที่เรามาเปิดกันในปั๊มแบบนี้
ครับ
พี่เด่นมีมีมีจุดไหนที่คิดว่าเอ้ยต้องเลือกเป็นทำเลแบบปั๊มน้ำมันอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็ที่เลือกปั๊มน้ำมัน น หนึ่ง ปั๊มตอนนี้ยังไม่มีน้ำขาย
ค่ะ
สอง ก็คือว่าบางทีรถสัญจรไปมา แล้วก็จอด
อืม
จอดปั๊ม
ค่ะ
บางทีก็เขาอาจจะเห็นร้าน Wat Caf'e เขาอาจจะแบบอยาก อ่า กินนงกินน้ำ กินกาฟงกาแฟให้
อืม
สดชื่นก็ได้ครับ เงี้ย
ค่ะ
ในช่วงเทศกาลเขาอาจจะมีรถมาจอดเยอะ แล้วก็มีร้านน้ำที่
อืม
เป็นแรงดึงดูด
ค่ะ
คน เผื่อสนใจกิน
เผื่อสนใจนะคะ
<chuckles>
เรียกได้ว่าจุดที่เลือกทำเลในปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ยก็คือถือว่ามีคนสัญจรเข้ามาเยอะเพราะว่าอย่างวันนี้เองเราก็ได้ขายกันเรื่อยๆเนาะ
ครับ
นะคะจะมีทั้งลูกค้าขาจรลูกค้าประจำกลุ่มพนักงานที่อยู่ในปั๊มอะไรเงี้ยก็ด้วยนะคะอีกส่วนหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะเข้าร่วมแอป Delivery ด้วยอ่าจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราขายดีมากๆเลยนะคะวันนี้ฝนเองก็ดีใจมากได้กลับมาบ้านเกิดนะคะอย่างมาพูดคุยรู้สึกแบบเหมือนมีพี่ชายอีกคนนึงนะ
ครับ ครั
<laughs> นะคะได้กลับมาบ้านแล้วก็เดี๋ยววันนี้ฝนจะให้พี่เด่นช่วยฝากร้านเราหน่อยนะคะขอเป็นภาษาคแมรบ้านเราได้ไหม
บ ครับ ก็ได้ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวมองกล้องแล้วก็
ครับ
ฝากร้านได้เลยค่ะ
ครับ ก็ กราบสวัสดีมาเอา บองប្អូនគ្រប់គ្នាนะบาท បើผ่านมา បើผ่านมาแวะเวียนเขต อ่า ปั๊มบางจากก็พลิก พลิก ก็ไม่พลิกโมชิมเรียนกาแฟ Wat Caf'e นะบาท ขอบคุณ ขอบ ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณแม่โอกรุบๆคนนี้นะบาท
ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่าน แล้วก็ขอบคุณพี่เด่นมากๆนะคะ
ครับ
ที่วันนี้ได้มาร่วมพูดคุยกับทีมงานของเรา
ครับ
แล้วก็ฝากร้านนะคะ ขอบคุณแม่เอาบองโปโอนกรุบกรุบคะเนียเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใส่พร้อมกันได้เลยค่ะ บางทีถ้าเราใส่นมข้นแล้วคนบางทีเราลืมใส่นมสดนะคะ เนี่ยจำง่ายๆเทเตี้ยๆก็ได้ <laughs> เดี๋ยวหกนะ เทเตี้ยๆก็ได้นะหนู คือสูตรการชงอ่ะของเราไม่ยากหรอก เพราะว่านมข้นกับนมสดอ่ะมันจะตายตัวเลยก็คืออย่างละหนึ่งแก้วเป๊กไม่ว่าจะเป็นเป๊กเล็กหรือเป๊กใหญ่นะคะ หลักๆก็คือ จำแค่น้ำตาลทรายเท่านั้นเอง ครั้งแรกอ่ะเรายังไม่ต้องใส่ตักเต็มแก้วน้ำแข็งอ่ะ เวลาเทเอียงแก้ว อ่ะแล้วก็เอียงสลับสลับกันไม่ไม่ไม่วางก่อนวางก่อน นี่นะ แก้วมันจะอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะเวลาเราเทอ่ะเหมือนเราสลับกันแบบนี้อ่ะมันจะไม่หกค่ะ เพราะว่าแก้วของเราอ่ะไม่มีปากแก้ว แล้วก็ราดนมสด ฝากเอากาแฟไปส่งลุงให้หน่อยได้ไหมคะแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ด้วยอะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ทีนี้เมื่อกี้เขาสั่ง นมชมพู หนึ่งถุงหยิบแก้วใหญ่ค่ะ อันนี้ นะคะนมชมพู ให้เทน้ำแดงถึงเลขสอง อ่า แล้วก็ขอน้ำตาลทรายครึ่งช้อน เติมน้ำร้อนค่ะ น้ำร้อนเวลาเติม ขวัญเอาแก้วมาค่ะที่มีที่กดแบบนี้ หกถึงเลขหกค่ะ ถ้าเป็นสูตร
อยู่แค่ตกความบางจากเลย
ไม่
ร้อยเต็มเลย
ก็คือ Wat Caf'e เติมน้ำได้ อ่าแล้วก็คน ถ้าเป็นสูตรถุง ถ้าเป็นเมนูที่มีนมอะค่ะ ให้เติมน้ำถึงเลขหกนะคะ ถ้าเป็นแก้วเลข อืม ใช่จ้ะ อย่างละหนึ่งแก้วเป๊ะเลย อืม หวยเขาเหลือเยอะ หวยเขาเหลือเยอะ หวยเขาเหลือเยอะไหม
ไม่เป็น อันนี้แหละ
เดี๋ยว ไม่ เดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยวแล้วนะเมื่อกี้เมื่อกี้ถามตรงไหนตรงนี้เหรอ
อ๋อ
เราไปมองตรงนี้ แล้วก็มา อันบน ความมัดก็มัดเวลามัดก็ให้เราดึงยางไปด้วยแบบนี้นะคะ มันก็จะแน่น มันก็จะดูแบบใหญ่สามสิบบาทนะคะ เวลาใส่ เนี่ยมันก็จะแบบเต็มถุง แล้วก็เวลาเสียบหลอดเสียบข้างนอกแบบนี้นะคะ เรียบร้อย อ่ะ เสร็จแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาชักชาต่อ เอาผงชงก่อนได้เลย อันนี้น้ำครบยังได้แล้วค่ะต้มน้ำได้แล้วค่ะพี่ สามสิบบาท เลยทอง ขอบคุณค่ะ อ่ะกาแฟใช้ได้สองรอบ อันนี้เรียกว่ารอบที่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราต้องแช่กากไว้ด้วยนะคะ ถ้าน้ำในรอบที่หนึ่งหมด ให้ทำรอบที่สองโดยเติมผงกาแฟเพิ่มไปเลยห้าช้อนนะคะ โดยไม่ต้องทิ้งกากอันเก่า น้ำร้อนอ่ะจะเหลือสามกระบวยนะคะ แล้วก็ชักเหมือนเดิมขั้นต่ำสิบรอบ แล้วก็แช่กากไว้ แต่ถ้าน้ำในรอบที่สองหมด ก็คือทิ้งกากทั้งหมด แล้วก็เริ่มหนึ่งใหม่ ในหนึ่งวันมันจะวนอยู่แบบนี้ค่ะนะคะ อันนี้จะขอผสมชาแดงค่ะชาแดงรอบที่หนึ่งเขาให้ตักสี่ช้อนนะคะ วิธีการตักชา ตักขึ้นมาเต็มๆแบบนี้ แล้วก็ใส่ได้เลย ไม่ต้องเคาะ มีกาแฟอย่างเดียวที่ต้องเคาะเอาไปใกล้ๆค่ะเดี๋ยวลง
คือแฟรนไชส์นี่ก็มีทุกอย่างให้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เตรียมแค่ถังน้ำแข็งไว้แค่นั้นถังน้ำแข็งโซดงโซดาอะไร
ทั้งหมดเท่าไหร่
สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทค่ะ ใช่ค่ะ
พร้อมแก้พร้อม
พร้อมหมดเลยพร้อมชุดพร้อมขายพร้อมขาย